ครับพี่น้อง มื้อนี้มาติดตั้งแผงโซล่าเซลล์เด้อ ติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ก่อน มื้อนี้อยู่นาพ่อใหญ่ทาครับ เจ้าของแผงโซล่าเซลล์ มื้อนี้เพิ่นติดตั้งแผงโซล่าเซลล์นะครับพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็สิเป็นบ่อบาดาลนะครับพี่น้อง นี่ เอาน้ำจากบ่อ เดี๋ยววัดเอาโลดแล้ว นั่นแหละ เออ นั่นละ เออ เจาะอยู่บ่ ตั้งปั๊มน้ำโซล่าเซลล์ ตู้คอนโทรลนะพี่น้อง ตู้คอนโทรล ตัวนี้เป็นเสิร์ชครับ กันฟ้าผ่าตัวนี้ ตัวนี้เบรกเก ไฟตัวนี้ฟิวส์ครับพี่น้อง ฟิวส์ ตู้ควบคุม พอแล้ว พันเข้าโลด
เอาไว้ครับ
เออ ขยะ พอแล้ว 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 หลุดดอก เสือกเขาทิ้งอีก เสือกมัดเลย
มัดเลย
ยังแล้ว ไฟลนซะก่อน สอดเข้าได้บ่
ไป
สอดเข้าฮูนี่ นี่ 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 โอ้ ไฟลนก่อน
ไงล่ะบาด มาใส่
บ่มีไฟได้
นี่
เราเดินนะครับพี่น้อง เราใส่ท่อ PE นะครับ ท่อ PVC เราบ่ใส่ เราใส่ PE แทน
ตัวใหญ่
บีบยาวๆ โลด ฮะ แม่นอยู่ดอก
อะไรครับ
หึ บีบเข้าแน่นๆ โลด บีบเข้ามันแหลมๆ โลด หึ
ไฟมันลม ลมมันจุดๆ อยู่จ้า
นี่คือฐานหม่องสิวางแผงโซล่าร์เนาะครับพี่น้อง <laughs> สร้างไงพี่
เสือกไงเดี๋ยวนี้มันล้มได้เสือกนี่
เฮ็ดให้มันแหลมๆ ยาวๆ แหลมๆ โลด ถ้ามันดึงเข้าได้ ถ้ามันดึงได้ มันสิรูดเข้าเองมันดอก เฮ็ดมันแหลมๆ ยาวๆ โลด เออ เดี๋ยวเราดึงมันหีดเข้าทวดทวดทวดโลด ติดต่อได้เด้อ ใครต้องการติดตั้งปั๊มน้ำโซล่าเซลล์ <laughs> ติดต่อพ่อใหญ่ทาได้ จูดขี้เหงื่อพี่นะ บึบบึบเขาโลดนะ โอ้ย
งามขี้เหงื่อนะ โอ้ย นอนครับ มันบ่ค่อย
คือตั้งได้
คือตั้งได้
ตั้งพัดลมเนาะ โอ้ย เอามาหลายแท้บ่ อันนั้นเพิ่นนะ
ทรายกับ
แม่น สองคุเท่านั้นนะ เฮ็ดแหลมๆ โลด แหลมๆ โลด ครีมมีบ่ ครีมบ่ ครีมมีบ่
ครีมมันขาบดึง
ขาบดึงโลด เสือกไง
เข้าไปมันสิไหลจวดๆ คีมพู้นแหละดึงแฮง
ครับพี่น้อง กำลังขุดผังหม่องสิวางแผงโซลาร์เซลล์เนาะครับพี่น้องเนาะ นี่เนาะ มื้อนี้ขุดผังแผงโซลาร์เซลล์ <laughs> จับตัว เมื่อย เฮ็ดหยังกินเนาะ <coughs> นี่ครับ เพิ่นสิดูดน้ำใส่นา ใส่ให้แบ้ คอกแบ้ คอกงัว คอกควายมีหมดครับ นี่คือฐานนะครับพี่น้อง ฐานแผงโซล่าเซลล์ ได้เทปอกเทปูนครับ ติดตั้งปั๊มน้ำโซล่าเซลล์ ตู้คอนโทรลเด้อพี่น้อง ตู้คอนโทรล ตัวนี้เป็นเสิร์ชครับ กันฟ้าผ่าตัวนี้ ตัวนี้เบรกเกอร์ไฟ ตัวนี้ฟิวส์ครับพี่น้อง ฟิวส์ ตู้ควบคุม
พอบ่
พอแล้ว ขันเข้าโลด
จับไว้ครับ
เออ ยา
มันก็ไม้ออก ไม้ออกเนาะ
พอแล้ว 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 พอแล้ว
บ่หลุดบ่
บ่หลุดดอก เสือกเฮาหิงอีก
โอ้ย ไม้
เสือกมัดเลย
มัดเลย
ยังแล้ว ไฟลนซะก่อน สอดเข้าได้บ่
ไป
สอดเข้าฮูนี่ นี่ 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 โอ้ ไฟลนก่อน
ไงล่ะบาดนี้ มาใส่
บ่มีไฟได้
นี่
เราเดินนะครับพี่น้อง เราใส่ท่อ PE นะครับ ท่อ PVC เราบ่ใส่ เราใส่ PE แทน
ตัวใหญ่
<laughs> บีบยาวๆ โลด ฮะ แม่นอยู่ดอก
นี่ครับ
บีบเข้าแน่นๆ โลด บีบเข้ามันแหลมๆ โลด
ไฟมันลม ลมมันจุดๆ อยู่จ้า
นี่คือฐานหม่องสิวางแผงโซล่าร์เนาะครับพี่น้อง <laughs> สร้างไงพี่
เสือกไงเดี๋ยวนี้มันล้มได้เสือกนี่
เฮ็ดให้มันแหลมๆ ยาวๆ แหลมๆ โลด ถ้ามันดึงเข้าได้ ถ้ามันดึงได้ มันสิรูดเข้าเองมันดอก เฮ็ดมันแหลมๆ ยาวๆ โลด เออ เดี๋ยวเราดึงมันหีดเข้าทวดทวดทวดโลด ติดต่อได้เด้อ ใครต้องการติดตั้งปั๊มน้ำโซล่าร์เซลล์ <laughs> ติดต่อพ่อใหญ่ทาได้ จูดขี้เหงื่อพี่นะ บึบบึบเข้าโลดนะ โอ้ย
งามขี้เหงื่อนะ โอ้ย นอนครับ มันบ่ค่อย
คือตั้งได้
คือตั้งได้
ตั้งพัดลมเนาะ โอ้ย เอามาหลายแท้บ่ อันนั้นเพิ่นนะ
ทรายกับ
แม่น สองคุเท่านั้นนะ เฮ็ดแหลมๆ โลด แหลมๆ โลด ครีมมีบ่ ครีมบ่ ครีมมีบ่
ครีมมันขาบดึง
ขาบดึงโลด เสือกไง
จึ๊กเข้าไปมันสิไหลจวดจวด คีมผู้ใดดึง นี่
บ่แบ่งแล้ว เขาว่าสิเทตัวนี้ก็ตีบล็อกโลดแล้วนี่
ว่าตีบล็อก มันสิบ่เหยียบ บ่สิบ่เละเปะปาดบ่
บ่ โอ้
ห้องซ้ายนั่นน่ะ เฮ็ดแล้วเท ให้เราเทนำหลังกัน
ทั่วนะ
คือสูงไกลอยู่เก่ง เอา
พอปูนมาได้คำแพงบ่นี่ หัวโลนนี่ อ๋อ อันนี้หมดแล้วบ่
โอ้ย มันเอา มันนำเอาอยู่ซั่นแล้ว ถ้ามันเอาปลาไว้นำน่ะ
เอา 12 ต้นน่ะ มันก็ไปเบิดได้บ่แม่นมันเฮ็ด
ได้ โอ้ย ไปหลังคาก็บ่อยู่แล้วนำมือมันมาปานน่ะเนาะ
เอ้า เฮ้ย มันตัวเข่งนี่ขาดครึ่งหมดเลย อันนี้แห้งๆ นี่เด้ ทำกันเขาพังเสาอยู่ไหนนี่
เออ ก็ทำพังเสาอยู่แล้ว
เออ พอแล้ว
ไว้ว่าเลยสิบ่
แต่ว่าก็เสาใหม่คำใดแล้วเว้าถึง
เอาแม่ปูนลงแม่ บ่แล้วจะครึ่งนั่นแหละ เขาจะบอกครึ่งเนาะ
มาไว้เฮ็ดตัวนี้ เททีเดียวโลด
เพื่อสิแล้วนี่ก็อยากปูนกล้ามก่อนบ่ยากเนาะ
ถ้าทันก็เฮ็ดตัวนี้ซะก่อนนี่
สิได้
ตีโลดปูนน่ะ เทลง
มันมีค่าเก่าเนาะ
เทแล้วเอาแผงขึ้นนี่นะเดี๋ยวนี้
เทปูน
เอาลง ลงซั่น เอาแม่ครูเก่งเพิ่นสิถ่ายวิดีโอ บ่อยากลงเข้าหน้ากล้อง
เออ
ออกสื่อไม่ได้เฮ้ย เออ
ย้อน
เดี๋ยวสิเพิ่ง
นี่
ยังบ่ได้ตัด เดี๋ยวต้นจึงดี
เออ
ก็ลงไปตัด ว่าจะไม่ 30 นาที 40 นาทีตัด
หมดตาหลุดแล้ว
เออ มาเอาลงซั่นยังวะ
โอ้ ลงแล้วสิได้จับอยู่หั่นแหละ
บ่ทันได้ลงดอก มันสิได้ยังบ่ทันแล้วเด้อครับตัวน่ะ
อีกยังบ่ทันแล้วน่ะ เออ เห็นถือวิดีโอซั่นเนาะ
บ่แล้ว อัน มันโตส่วนหัวสิได้ถอดสายไฟออกพุ่น ศพอันนั้นใส่นั่น ศพพลาสติกน่ะ
กันสิมา
สายยาว
เอาไว้
ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ เทปูนนะครับพี่น้อง เทปูนใส่ฐานแผงโซลาร์
ปูนหลายโพด ผู้ชายหลายโพด
นี่ครับพี่น้อง นี่คือแผงโซล่าเซลล์นะครับ สามแผ่นครับ ซัมเมอร์ ตู้ควบคุม นี่คือฟิวส์นะครับ เห็นอยู่บ่นี่ ฟิวส์ ตู้เบรกเกอร์ แล้วก็เซิร์ช แล้วก็ตู้ควบคุมครับ นี่คือบาดาลนะครับพี่น้อง นี่คือบาดาล เฮาเอาซัมเมอร์ลงไปแล้ว พร้อมสิทดลองแล้วครับ พร้อมสิทดลองครับ นี่คือแผงโซลาร์เซลล์ครับพี่น้อง สามแผ่นครับ แผ่นละ 350 วัตต์ ติดตั้งอยู่นาเขาเจ้าเนาะ เพิ่นลงนานะครับพี่น้อง ลงนาช่วงตกกล้า นี่คือฐานของแผงโซลาร์เซลล์ แม่น ทดลองน้ำนะครับ แผงสามแผง น้ำขึ้นพี่น้อง
หย่อน 20 เมตรเมื่อวานเนี่ย
หย่อนลงไปลึก 20 เมตรนะครับ 20 เมตรนี่พี่น้อง ครับพี่น้อง
โอ้ย เหนียวบ่
น้ำมันตื้น น้ำมันตื้นอยู่ 8 เมตร
เขาหย่อนเลิกอยู่ เกี่ยวหยัง เกี่ยวเขาหย่อนอยู่
ทดลองน้ำนะครับ ใครสนใจติดต่อพ่อใหญ่ทาได้เด้อนี่เด้อ ยืนพันยานี่ครับนี่ ตาทาโซล่าเซลล์ครับ ตาทาโซล่าเซลล์ครับนี่ คือนี่ครับนี่ เพิ่นใส่ในสามแผงครับพี่น้อง แผงละ 300 วัตต์
โอ้ย 400
แผงละ 400 วัตต์ ของโมโน
ราคาบอกราคา 350
<laughs> นี่คือฐานแผงนะครับ ฐานแผง
ราคา 30,000
โซล่าเซลล์ก็เรียบร้อยเด้อครับพี่น้อง ส่งงานเรียบร้อยครับ นี่คือเฮาได้ติดแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ ส่งงานแล้ว น้ำก็ออกปกติ ส่งงานแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อย ใครสนใจติดต่อพ่อใหญ่ทาโซล่าเซลล์เด้อครับเด้อ ตาทาโซล่าเซลล์ครับ นี่ครับ ติดเรียบร้อยครับนี่ ตัวนี้จะเป็นสามแผงครับ สามแผง 400 วัตต์ครับ อ้าวครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว น้ำก็ออกปกติครับ น้ำก็ถือว่าใช้ได้ครับ นี่ครับ น้ำนี่ บ่อลึก 6 เมตร เฮาหย่อนสายอันนี้ลงไปนั่น 20 เมตรเนาะครับพี่น้อง 20 เมตร น้ำเพิ่นอยู่ตื้นอยู่ เพิ่นก็ยึดน็อตอย่างดีนะครับพี่น้องนี่ ยึดน็อตซ้ำ
พวกนี้ไฟมันเดินเท่าไหร่ ไฟมันนะ เปิดให้เขาเบิ่งไฟน้ำแดง ไฟเดินไปจากวัดจากเสือหัน
ไฟอยู่ 115.5 นะครับ นี่คืออันรอบของเครื่องเนาะครับ รอบของอันซัมเมอร์เนาะครับ ต่อ 1 นาทีนี่ 284 รอบ 287 รอบ แล้วแต่แดดเนาะครับพี่น้อง แล้วแต่แดด นี่คือรอบของอันซัมเมอร์เนาะครับ ต่อนาทีเนาะครับ 383 84 แล้วแต่พลังงานแสงอาทิตย์ครับ ตัวนี้คือแอมป์นะครับ 3.9 เพราะว่าแดดอ่อนกะเพิ่มขึ้น ถ้าแดดค่อยกะ แดดอ่อนกะลดลง แดดแฮงกะเพิ่มขึ้นเนาะครับนี่ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
นี่ไง ให้น้ำมันแห้งอยู่เดี๋ยวนี้
งบประมาณก็อยู่ประมาณติดตั้งพร้อมทั้งค่าของทั้งค่า นี่ถ้าอย่ามันดับนะ
เออ เอานอนไว้บ่ นอนซักมันบ่บ่นี่
นอนลงสิก็มันติด เอาขึ้นนี่ก็มันก็ดับ นี่ ดับแล้วจะไปต้อง
จังสิเว้ยนี่
ถ้ามันตกลงสิ ถ้ามันตกลงสิปึ๊บ
มา
เครื่องทำงานนั้น
คันเฮาสั่นขึ้นสิได้สินะ
สั่นขึ้นก็บ่มา
เนื้อ
บ่มา
นอน นอน
นี่นะ นี่นอน นี่ นี่ นี่
เออ ก็บ่มา
นี่มันก็มาอยู่ตรงนั้นจ้ะ
โดยช่างผู้ชำนาญงาน
ติดต่อได้เด้อครับเด้อนี่ รับเหมาได้แล้ว
บ่ โอเค
นี่แดดยังบ่ทันจ้าเด้อครับ ยังครึ้มอยู่ มันหนาวครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่อยู่สามแผงนะครับ แผงนี่ก็อยู่ประมาณ 3,900 3,900 ครับ เบ็ดเสร็จในชุดนี่มาติดตั้งนี่ก็อยู่ 25,000 26,000 ครับพี่น้อง 26,000 ครับ ทั้งอุปกรณ์อยู่นำช่างหมด สำหมดอยู่นำช่างหมด 26,000 27,000
แล้วเจ้าสิคิดไปค่าอะไรเจ้า 26,000 ค่าสร้างเขาบ่มี